สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิวบายฮอนเองครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะพามาเที่ยวที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหลังจากที่รัฐบาลมีโครงการคนละครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสำรวจภายในตลาดนะครับ ว่ามีร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกัน เยอะไหมนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็เข้าไปข้างในกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาข้างใน ตลาดนะครับ ก็จะพบกับร้านขายของกินนะครับ หลายร้านเลย ร้านนี้ขายแก้วเยติ ก็รับโครงการคนละครึ่งเหมือนกันนะครับ ร้านนี้เราเคยมาซื้อแล้วนะครับ ร้าน ปูคุณจุ๋ม โอ้แพ็คใหญ่ เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบพี่อันนี้โลนึงเจ็ดร้อยห้าสิบ
งั้นเจ็ดร้อยห้าสิบ
เพิ่งแกะเสร็จเลยใหม่ๆเลย
เนื้อแน่นๆเลยค่ะ รับประกันเนื้อค่ะพี่
ร้านปูร้านนี้นะครับ
รับประกันเนื้อ
ก็ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วย เคยซื้อไปกินแล้วอร่อยมากเลยร้านนี้ ตอนนั้น สี่ร้อยห้าสิบ งั้นเอา สี่ร้อยห้าสิบ
คิดเป็นสี่สามอ่ะเดี๋ยวผมลดห้าสิบ
ครับผม อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับ นี่ครับ ร้านคุณจุ๋มนะครับ เดี๋ยวจ่ายคนละครึ่งด้วยนะครับ
ได้ครับ สี่สาม
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ได้มาแล้วนะครับ ปู นึ่งนะครับ แกะให้พร้อมทานเลย เดี๋ยวเราก็เดินกันต่อนะครับ เป็นไงอัญญาอร่อยไหม นี่อันน้องอัญญาบอกว่าอร่อยนะครับ ปูร้านนี้เคยซื้อแล้วนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้ว
อันนี้ร้านพวงกุญแจนะครับ นี้กระเป๋าผ้า คนละครึ่งด้วย ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่โซนตลาดที่ติด เอ่อ แม่น้ำนะครับ ที่อยู่ คลองอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ ติดคลองนะครับ ก็มีร้านขาย ของกินเยอะเลยนะครับ มีทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ เข้าโครงการคนละครึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ร้านผู้ใหญ่หน่อยนะครับบะหมี่เกี๊ยว ก็เป็นร้านขายของกินนะครับ ทั้งสองข้างทางเลย ร้านนี้ขายก๋วยจั๊บน้ำข้น แล้วก็อาหารตามสั่งนะครับ
อาหารตามสั่งนะคะพี่ก๋วยจั๊บร้อนๆนะจ๊ะด้านในเลยจ้า
นี่ขนม เบื้องปิ้ง โอ้อันนี้ขนมหม้อแกง
สามห้าสามหม้อร้อยค่ะขนมหม้อแกงจ้า
หม้อแกงเป็นรูปเรือนะครับ รูปไก่
รูปไก่
เออ
ไม่ส่งมาทำไม
ทอดมันปลาอินทรี ชุดเท่าไหร่ครับ อะไรนะ งั้นเอาชุดสามสิบมาก่อนครับ ครับ
ทานได้นะครับพี่ร้อนๆเลยนะครับพี่ ใส่ถุงแยกน้ำจิ้มนะจ๊ะ
ทอดกันใหม่ๆเลย
ใส่เหรอ เออ
ร้านนี้ก็รับคนละครึ่งเหมือนกันนะครับ มีถุงใส่ให้ไหมครับ ก็ใครที่มาตลาดบางน้ำผึ้งก็ต้องแวะตรงนี้ให้ได้นะครับ ตลาดต้องชมนะครับ ก็เป็นลาน ที่ไว้สำหรับร้องเพลงนะครับ บรรยากาศข้างในก็ร่มรื่นนะครับ ก็มีที่นั่งให้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาที่นั่งกันก่อน เดี๋ยวลองมาชิม ปูกันก่อนนะครับ นี่ ชิ้นใหญ่ๆเลย นี่นะครับ อร่อยครับ ใครแวะมาต้องซื้อกินนะครับ ปูสด อร่อยนะครับ นี่เราก็กิน ปูกิน ของกินเล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ ใครที่นำของกินมากินในลาน ดนตรีในสวนนี้นะครับ เมื่อกินเสร็จแล้วนะครับ ก็ช่วยเอา เอ่อของที่ท่านถือมานะครับ เมื่อกินเสร็จแล้วก็เอาไปทิ้งถังขยะนะครับ เพื่อคนที่มาใช้โต๊ะนะครับ หรือสถานที่ต่อเนี่ยก็จะ เอ่อนั่งได้อย่างสะดวกนะครับ ก็เหมือนกับเรามานั่งนะครับ เมื่อโต๊ะสกปรกเนาะเราก็ไม่อยากนั่งนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปชม ตลาดบางน้ำผึ้งกันต่อนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงสี่สิบแล้ว คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ มาเรื่อยๆเลย คนมาเที่ยว อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ลูกจากลอยแก้ว
พูดให้มันหวานๆหน่อยเพราะๆหน่อยไม่ได้นะ ขนมจากไรแก้วค่ะ อร่อยหวานจริง
เอาลูกจากหนึ่งถุงครับ เอาห้าสิบเลยนะ ร้านนี้รับคนละครึ่ง หมดแล้วคนละครึ่ง หมดแล้ววันนี้ นี่ห้าสิบบาท เอาไปแช่เย็นใช่ไหม เดี๋ยวมาดู ขนมปั้น สิบปลา สิบปลากระพงเหรอ ขนมปังสิบปลากระพง อ๋อเป็นปลากระพงปลาสลิดใช่ไหม รสชาติเหมือนกันใช่ป่ะ แล้วต่างกันที่เนื้อปลา รสชาติเหมือนกันแหละ แต่ว่าต่างกันที่เนื้อปลา เอออันนี้จะเหนียวเหนียว
อันนี้เก้าสิบบาท
โอ้ก็โลละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ไป ไปไปยัง
โอ้ อันนี้ ร้านขายเลมอน ลูกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวซื้อเลมอนดีกว่าหนึ่งลูก เอาเป็นลูกเลยไหม
อันไหนอร่อย เคยกินแต่สีเหลือง
อ๋อมีสีเหลืองกับสีเขียวเหรอ
เออเคยกินแต่สี
อันไหนหอมหวานกว่ากันสีเหลืองกับสีเขียว
สีส้ม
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 อ่ะสีส้ม
แต่ต้องห้าวันนะกว่าจะได้กิน ไม่ได้กินเลยนะ เพราะว่า นี่เพิ่งตัดมาเนี่ย
อ๋อ
ต้องใช้เวลา เราก็อยากขายสีเขียว แต่ว่ามันความหวานจะน้อย
อ๋อ งั้นเอามาชิมดีกว่า เอา เอาสีเหลืองมากินดีกว่า
มันคนละมันคนละไอ้นี่กันนะ เดี๋ยวพี่ชิมอันนี้ให้ก็ได้ อันนี้ชิมไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับนี่แหละ
เพราะว่ามันคนละพันกัน ไม่เป็นไรค่ะซื้อ
เอาคนละพันกันเหรอ
ใช่ อันนี้มันพันกินเน็ต
ชิมไปเดี๋ยวก็ไม่รู้
เออกินไปไม่เป็นไรไม่
เออ
ไม่ซื้อไม่เป็นไร
คุยเจอร้านแม่ค้าใจดีอีกแล้ว
ไม่รู้
นี่นะฮะ
เวลาคั่วนุ่มอ่ะรสชาติมันอีกอย่างหนึ่ง
แบบว่า เรากะจะกินเลยไง
อ๋อครับ
ถ้าคั่วคั่วแห้งก็อีกอย่างหนึ่ง คั่วแห้งความหวานก็จะเพิ่มขึ้น ถ้ากินตอนเนี้ยมันก็ความหวานมันยังไม่จัด
อ๋อ กินได้ไหมกินได้ แต่ว่ามันยังไม่เต็มที่แต่
เดี๋ยวลองดู ลองเลย
อ่ะลองกัดดู
อร่อยไหม
อืม อืม จับ พอจะหักนะจับดีๆจับเยอะๆเลย อืม
คั่วแบบนี้เลย
กินแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถูกใจไม่ซื้อก็ได้
อืมเอาอันนี้ไม่เป็นไรก็ก็ก็หอมหวานแหละ
ใจ ต้องเกรงใจนะ
เอาแบงค์ร้อยมา
ไม่ได้ห้าพันไม่ใช่ญาติพี่อยากให้ลูกค้าเอาไปแล้วสบายใจ
หรือจะลดให้ <laughs> ลดให้ก็ได้นะ
อันนี้เท่าไหร่ร้อยยี่
ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลดให้น้องไปนะไปชิม
ร้อย
ได้ได้เอาร้อยยี่สิบพอจ้ะ
อ่าโอ้ขอบคุณครับ
ต้องให้คั่วเหี่ยวก่อนนะคะ
ให้คั่วเหี่ยวแบบนี้
จ้าจ้าจ้า
เอาไว้ข้างนอกเลยระวัง
ครับ
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะ
หนู
ครับอ๋อระวังหนูใช่ไหม
มันชอบเจาะ
อ๋อครับไปขอบคุณครับ
จ้า
ไหนได้อะไรมาพ่อถือเองมันหนัก อ๋อไชโป๊หวานราชบุรีครับผมอ่านว่าโช อันนี้ขนมบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมร้านนี้อร่อยนะครับเคยซื้อแล้ว อร่อยด้วยกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมนี่มาเต็มเลย นี่ขนมตาลโตนด ขนมตาลโอ้ยสวย สีสวยมากเลย ลูกชุบ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก็เป็น อะไรเนี่ย เครื่องปั้นดินเผาปะ รับคนละครึ่งด้วยนะครับร้านนี้ โอ้มีจานชามเซรามิกด้วย นี่ ใครที่จะซื้อจานชามเซรามิกเข้าบ้านนะครับ หกใบยี่สิบเก้าบาทสี่ใบร้อย ลายสวยๆ รับคนละครึ่งนะครับ เป็นสินค้าโอท็อปด่านเกวียนนครราชสีมา อ่ะตอนนี้เราก็ออกมามาที่ ตอนนี้เราก็ออกมาถึงจุดที่เราเข้าไปเดินเที่ยวตลาดกันครั้งแรกนะแล้วนะครับ ก็สำหรับบ้านบ้านรีวิวบายฮอนเองครับก็ขอจบการรีวิวตลาดบางน้ำผึ้งนะครับ เพื่อสำรวจเอ่อ ร้านค้าที่เข้าโครงเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งไว้เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีนะครับ